หมูชวนหมู ฮู ฮู หมูชวนหมูให้ดู หมูชวนหมู ฮู ฮู ไปดูกัน
สวัสดี สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเกมเศรษฐี วันนี้มีอีเวนต์ใหม่ บอกเลยครับ อีเวนต์นี้สนุกครับ เพราะว่าเป็นอีเวนต์ Evo Evo Cleopatra นะครับ แต่เรื่องอีเวนต์ของ Evo Cleopatra เนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้คอนเทนต์ของผมคือ ตีบูมครับ เพราะว่ามันมีตัวใหม่มา ซึ่งเป็นตัวที่ผม ค่อนข้างชอบเพราะว่ามันวิ่งเร็ว และทีเนี้ยถ้าอยากปิดเลย มันต้องซื้อ เห็นไหมครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท แถม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หินเพชร พร้อมตั๋วแรกอีกสามใบ ถามว่าจะทำยังไงกับมันดี ไม่ต้องทำอะไรกับมันครับ ซื้อครับ ซื้อเสร็จแล้วเราเอาไปตีบูมเลย เดี๋ยวซื้อปุ๊บตีโชว์ตอนนี้เลยครับ ทำคอนเทนต์นี้ก่อน สำหรับคอนเทนต์แรกในวัน สำหรับอีเวนต์ใหม่วันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว การ์ดเนี่ยขอเป็น คอนเทนต์ที่สองต่อจากอันนี้เนาะ อ่ะผมซื้อนี่เลย มากันครับ ซื้อเลยครับ ไม่ต้องลังเล มาแล้วครับผม นิโค นิโคเทริโอหรือเปล่า โอ้โห ถ้าบอกว่านิโคเทริโอไม่รู้เด็กๆยุคใหม่จะรู้หรือเปล่านะครับ มีเพลงดังเยอะสมัยก่อน ผมไม่รู้จักครับผมไม่รู้จัก แต่เพื่อนๆในแคนจะรู้จักเยอะ ผมไม่รู้จักผมเกิดไม่ทัน ใจร้าย อะไรประมาณนี้เปล่านะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปรับก่อน ปึ๊บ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  อ่ะ ผมรับนี่ครับ จะได้ จะได้ตามนี้นะครับ นิโครับเลย ตัวแม่นยำ ตัวแม่นยำ แล้วก็ตัวแม่นยำ รับมาเรียบร้อยครับ แล้วไปดูในซูเปอร์บูมกัน เปลี่ยนเป็นนิโคเลยครับ นิโคครับผม ติดตั้งนิโคเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปบูมกันครับผม เรามาตีบูมกัน วันนี้ที่จะมาตีบูมด้วยก็จะมี พอดีผมบอกก่อนเลยว่าผมได้รับเกียรติมากครับ ได้รับเชิญจากเมียคุณชูวิทย์นะครับ ซึ่งเป็น FCC ศูนย์เจ็ด เนี่ย ปกติคุณชูวิทย์ก็ไม่ค่อยปล่อยมาครับ สวัสดีครับคุณเมียคุณชูวิทย์นะครับ แล้วก็อีกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้ อันขออนุญาตสามีแล้วค่ะ
<laughs> ขออนุญาตสามีแล้วนะครับอ่ะคุณพิลาครับ ขอบคุณพิลา คุณพิลานี่ FCC สี่สิบ ใช่ไหมครับ โอเค โอเค โอเคครับป่าเมียเชิญเมียคุณชูวิทย์ครับผม เชิญคุณพิลา FCC สี่สิบ ครับผม มา เดี๋ยวเราไปตีบูมกัน เมียคุณชูวิทย์นี่รู้สึกจะผิดตัวไหมครับ ที่ตกลงไว้อ่ะ
ค่ะก็ก็เปลี่ยนเนี่ยค่ะ
โอเคนะครับพร้อมไหมครับ
เปลี่ยนเนี่ย
ถ้าพร้อมกดพร้อมครับ
พร้อม
พร้อมนะโก้ไปครับเดี๋ยวเรามาดู ว่านิโคจะวิ่งเร็วสมคำเล่าลือหรือเปล่า บอกแล้วครับ
พี่ตาจะเข้าห้องไหน
ฉันฉันไปเก็บหินแร่ไงเธอเธอกับพี่ฝนเออเธอกับพี่หมูก็ต้องวิ่งไป
อ๋อแต่ไปเข้าซองแรกให้พี่หมูเข้าซองสองไปนะ
ช่องช่องซ่องไม่ไปครับช่องครับ
อ๋อช่องช่อง
ไปช่องครับซ่องไม่ไป
ครับ
ยาวไม่จะทำอะไรได้นะนอกจากวิ่งอ่ะแข่งกับอาจารย์
โอเคครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวก็รู้มันทำอะไรได้ไปโก้
อ่ะอ่ะ
เอาเอาเดินสิเดินเดินเดินสิแม่คุณ
เอามันยังไม่มาเลยจะรีบไปไหนล่ะ
ตักไม้คอกนะคอกมันยังไม่ออก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูความไวครับฟึบความไวเป็นต่อปุ้งต่อยเลยนี่นิสัยไม่ดีครับนิโคสร้างครับ นิโคสร้างครับเดี๋ยวดูนะฮะว่าความไวของนิโคในการวิ่งเขาล่ำลือว่าเร็วสุดๆเร็วขนาดไหนผมก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวดูก่อนครับว่าไวขนาดไหนอ่าครับ ผมรับนี่เลยครับ
ไม่ไวเร็วอย่างเดียวแล้วแล้วไม่มีประโยชน์นะเธอ
อืม
แล้วไม่สร้างอะไรอ่ะ
ไม่มีหรอกครับคำว่าไม่สร้างอะไรไม่อยู่ในบัญญัติยางของผมครับ
เอ๋กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนะเก็บเหรียญนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับเอาละครับไป นิโคถือว่าเร็วครับเร็วเร็วเร็วในระดับหนึ่งนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ
อย่าเพิ่งต่อยคนอย่าล่วงล่วง
โอ้จะชนะแล้วเหรอครับอะไรเนี่ยจะชนะแล้วเหรอยังไม่ได้โชว์เลยนิโคอะเอาเอาตัวใหญ่ไปก่อนยังไม่ได้ใช้
เราไม่ได้โชว์เลย
ดูนิโคยังไม่ได้โชว์อะไรเลยจบไปแล้วแม่ ชนะ
ลิโก้
นี่นะ
นิโคมาเดินเท่ๆเลย
มาดูผล มาดูผลก่อนอย่าอย่าเลยมาดูผลก่อนไหนดูนิโคได้อะไรบ้างเออได้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้เหรียญเหรียญ
สามก็
ได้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 อยู่ครับนิโคนิโคได้อยู่วิ่งเร็วครับเก็บเร็วไงครับนะครับเป็น เอ็ม วี พี ไปไปอีกตาหนึ่งครับไปอีกตาไปไปอีกตา อ่าขอ
เอารถขนเงินไหมอ่ะนิโค
ขอ ขอเรียนเชิญเมียคุณชูวิทย์ครับผม FCC ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็คุณพิลาครับ FCC สี่สิบ นะครับเชิญครับ อ่าไปอีกตาหนึ่งครับเดี๋ยวลองดู โก้ครับ เดี๋ยวเราตีสักสามตาดูครับว่านิโคเขาวิ่งเร็วจริงไหมมา
เอารถขนเงินไหมคะ
อืมอย่าผมสิผมผมอย่า
นิโคอ่ะหุ่นหุ่นมันพิ้วนะอย่าอย่าตุงนะ
ผม ไม่ตรงผมผมไม่มีผม
เออตุงเลยแหละกุ้งกิ้งเลยแหละเมื่อกี้อ่ะ
ผม ผมผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มีคำว่ากุ้งกิ้งเก็บเหรียญตุงนี่ไม่ใช่ผม
แหมหมูตุง
ผมผมชื่อหมูคุงไม่ใช่หมูตุง
ฉายาหมูตุง
ไปไปครับไปครับไปแล้ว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 ผมวิ่งแล้วครับวิ่งหัวตั้งครับอ้าวเฮ้ยดันกันอีกแล้วไป
ฟัง
ไปฉีก
เอ้ยเอ้ยผิดซ่อง
โอ้ ช่อง
จริง
โอ้โหมันปาดไปหมดเลยครับนิโคนิโคนิโคโมโหแล้วครับนิโควิ่งนิโคเก็บเหรียญไม่ได้เลยครับ
อะไรกันเนี่ยเอ้า สปี
เอานิโคได้มาเก้าครับ
เดี๋ยวที่เอ็มก็ไม่ได้ขายหรอกถ้ามี
เอาเอาเอานิโคโดนเปิดพลังเกือบไปแล้วครับไม่รู้ว่าสร้างนี้ก่อนแล้วกันงั้น มันเปิดพลังอยู่ครับขอโทษครับ
เรามีแต่ทุบเราก็ลืม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เราเป็นตัวที่
อ่ะ ผมเป็นตัวสร้างกระทุบครับ
ตัว balance เหรอ
มานะมาใกล้ฉันนี่
เก็บเหรียญไม่พอครับขอเก็บเหรียญก่อนครับเหรียญสร้างไม่มีครับ แต่ดูผมดูนิโคเขาวิ่งไวจริงๆนะครับ
ว้านิโค
ปึ๊บ ปึ๊บ
ตูดใหญ่เชียว รับไปหมด
ปึ๊บ รับอ้าววิ่งไป ปึ๊บ เขาสีน้ำเงินใช่ไหมครับผมปาระเบิดเลยครับ นิโคไม่มีเหรียญทุบหรอครับอ่ะโอเค อืมโดนต่อยไปซะ
ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมาสร้างตรงนี้
อยู่ช้าๆเชื่องช้าจังเลย
ยังไม่คล่องครับยังไม่คล่อง
พี่มาทำไมก่อน
เพิ่งสร้างเพิ่งสร้างครับ เพิ่ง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 ซื้อมาตะกี้ครับ <laughs> เพิ่งซื้อมาตะกี้ครับยังไม่รู้ว่ามันเก่งแค่ไหนนะ
ฉันเองฉันเองมัน
อ้าวเขาตี
จะไปโตพี่
เขาตีกันแล้วครับ ใส่หมวกกันน็อกกันครับอ่า เดี๋ยวไม่ได้ใส่
เธอฉันปวดก้นแล้วมันนวดก้นฉันได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ใส่โอ้ไม่มีเหรียญ อ่าทุบเสร็จวิ่งหนีครับ
ใครไปก้นฉันอีกเลยนะอืมติดออก
ทุบเสร็จแล้ววิ่งหนีครับ นะครับนิโค
จะชนะแล้วจะชนะแล้ว
ทุบ ทุบเสร็จแล้ววิ่งหนีครับ
นิโคทำอะไรก่อน
นี่ไงครับสร้างนี้ครับสร้างให้ครับใจเย็นครับใจเย็น ใจร้าย ไม่ใช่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 เนี่ยนิโคร้องเพลงนี้ครับตอนนั้น
มันเท่าไหร่นะฉันไม่ถนัด
ไหนบอกว่าเกิดไม่ทันไงพี่หมู
เอ้ยไม่ไม่ผมผมฟังตอนเด็กๆผมฟังแม่ผมร้องให้ฟังครับ ไม่ทัน
เหรียญก็ไม่มี
น่าจะ ไม่ทันครับ
ทำไมมันแลดูตึงๆจัง
อืม
ก็ฉันรูปช้าไงฉันก็ลืมไปฉันก็มัวแต่ ไอ้นี่แหละเธอมานวดก้นฉันก่อนฉันลืม
ถือว่าวิ่งเร็วนะแต่ยังเล่นไม่คล่องอาจจะเพราะว่า ปกติผมเล่นบิกิต ก็เลยอ่ะเดี๋ยวก็ลองดู
เอ้ย
แต่ตอนนี้แลนเราซะแลนเท่ากันอยู่ครับตึงๆเงี้ยครับสนุกนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูว่าอัดคลิปสนุกแค่ไหนนะ
เอ้ย
แค่ตั้งใจให้มันตึงค่ะมันตึงเอง
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจมันตึงใช่ไหมอ่าโอเค
ตึงแต่นิโคแล้วน่ะ ไม่มีนิโคก็ไม่ตึงขนาดนี้หรอก
โอ้ย
ใครปล่อยน้ำอ่ะ
ฉันเองฉันเอง เอาอ่ะมันหมูฉันละหีบก็ไม่ค่อยมี
พี่เปิดบาเรียครับ
อะไรอ่ะ
พี่เปิดบาเรียครับ สร้างให้ด้วยครับ
หนูหนูก็วิ่งไปวิ่งมา
โอ้หมดเหรียญ
ก็
เธอพี่ลา
หมด
มีแต่เหรียญสร้างก็ไม่มีเหรียญทุบเลย
จะไปทุบ ไม่ไม่ต่อไปเกมหน้าเธอไปทุบก็แล้วกันฉันไม่ไหวแล้ว
โอ้ย อาจารย์คัลเลอร์แล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเหรียญทุบเยอะเดี๋ยวทุบให้หมดเลย
ฉันทุบไม่เก่ง
สร้างไปก่อนนะครับทุกตาก้อยสร้างไปก่อนพี่มีเหรียญทุบพี่สร้างให้นี่เลยครับพี่เกิดบาเรียคุ้มครองให้ด้วยครับ
มันมาทุบหัวก้อยไม่เว้นเลย
ไม่เป็นไรพี่ทุบตรงนี้ฮะ
ไอ้นี่เออเธอให้เหรียญทุบฉันไม่ค่อยมีเหรียญทุบแล้วจะหมดเวลาแล้ว
สร้างเลยสร้างอ้าวบอกให้สร้างไม่สร้าง ปึ๊บ
สร้างอยู่สร้างอยู่
ตั้งอยู่เธอ
มันก็ทุบหัวก็ไม่พักเลยว่ะ
จะทุบต่อแล้วเพราะฉันทุบไว้อยู่ มันเป็นตัวทุบไว้ฉันจะต้องไปทุบ
พี่หมูแล้วแล้วพี่หมูแล้วแล้ว
สร้างอยู่จ้าสร้างอยู่จ้ามาคู่แล้วจ้า
หมูแล้วแล้วพี่หมู
สร้างอยู่จ้า
เอาใส่เกียร์หมาให้ด้วยน่ะ เร็ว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 
สร้างอยู่จ้าสร้างอยู่จ้าสร้างอยู่จ้า
มาแล้วมาแล้ว
เหลืออีกสิบสามวิจ้าช่วยช่วยกันหน่อยจ้า
ตาทุบหัวมันพี่ตาทุบหัวมัน
อีกสามสิบสามวิจ้าสู้ๆจ้าสู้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 จ้า
เร็ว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 ก็มีเหรียญทุบอยู่ก็ไม่มี
ชนะครับชนะครับชนะ ชนะแบบตึงๆครับ ไหนดูผลงานกันหน่อย
ไม่เธอเลยนะพี่ตาเธอเธอมาทุบเลยฉัน ฉันไม่ถนัด
<laughs> เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูเป็นไงมั่ง อ่าสิบสองแปด
ไปมา ป้อม
สิบแปด สาม
ก็
เมียชีวิต
ดู
สอง สิบหกก็ถือว่า นิโคก็โอเคครับได้มาสองร้อยสี่สิบสองคะแนน โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้สำหรับการเปิดตัวนิโคคงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นะครับยังไงก็เดี๋ยวดูคอนเทนต์ที่สองก็คือ อ่า อีโวคลีโอพัตตา เอามาปะทะกับไกอาและคีมุนนะครับ คืนคืนนี้เราคงทำแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงปล่อยให้ดูสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอ้าวสาวๆสวัสดีกันหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน